ถ้าใครบางคนปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณไม่มีอะไรสำหรับเขาให้คุณทำแบบนี้ ข้อหนึ่งคุณต้องกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรสำหรับเขาเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วนะคะ แฟนคุณเพิกเฉยคุณ แฟนคุณไม่ให้ค่าคุณ แฟนคุณไม่เห็นคุณค่าคุณ แฟนคุณเนี่ยไม่มีอะไรสำหรับคุณเลย ไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญคุณเลยอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยก็แบบ เมินเฉย เพิกเฉย เหมือนคุณเนี่ยไม่มีตัวตนอะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆหรือว่าหนุ่มๆก็ตามเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้คุณทำเช่นเดียวกัน เขาทำกับคุณแบบไหน คุณก็จงทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน คุณไม่มีอะไรสำหรับเขา เขาก็ไม่มีอะไรสำหรับคุณเช่นเดียวกัน อย่าไปให้ค่านะคะ คนที่เขาหมดรักเราแล้ว อย่าไปให้ค่า คนที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเราเลยนะคะ ต้องเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ just leave นะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เลย อย่าไปแก้ตัวแทนเขาว่า เอ้ย เขาคงเหนื่อย เขาคงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาทำแบบนั้น อย่านะคะ แค่เดินออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วคุณจะรู้ได้เลยนะคะว่าคุณเนี่ยโชคดีมากๆที่ตัดสินใจเดินจากลาคนที่เพิกเฉยคุณ คนที่เขาเนี่ยไม่เห็นคุณมีตัวตนในชีวิตของเขาค่ะ ข้อสองรักตัวเองเพียงพอ เมื่อคุณนะคะเจอเหตุการณ์ที่ใครบางคนเขาเห็นคุณไม่มีตัวตนในชีวิตของเขา คุณต้องเดินออกจากคนแบบนี้ เดินออกจากคนที่เขาไม่ได้รักคุณ เดินออกจากคนที่เขาไม่ได้ชื่นชมคุณ เดินออกจากคนที่เขาเนี่ยไม่ให้เกียรติคุณ เดินออกจากคนที่เขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าคุณ เดินออกจากคนที่เขาไม่เห็นคุณเนี่ยมีตัวตนในชีวิตของเขานะคะ และคุณต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆนะคะ จำไว้เสมอนะคะว่าเมื่อคุณรักตัวเองมากเพียงพอแล้วเนี่ยสิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่ดี คนที่ใช่ คนที่คู่ควร และคุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่า คุณเป็นของที่ล้ำค่านะคะ คุณต้องกลับมารักตัวเองมากๆ คุณต้องกลับมาชื่นชมตัวเอง คุณต้องกลับมาให้เกียรติตัวเอง เมื่อคุณทำได้แบบนั้นแล้วนะคะ คุณนุชเชื่อเลยนะคะว่าคุณจะเจอสิ่งมหัศจรรย์มากมายในชีวิต คุณจะเจอคนดีๆ ผู้คนดีๆ ความรักดีๆ และคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมโลกนี้มันอุดมสมบูรณ์ ทำไมมัน abundant จังเลย ทำไมมันมีแต่สิ่งที่มีความสุข มีแต่สิ่งที่มีค่าจังเลย เพราะคุณมีความสุขยังไงคะ คุณกลับมารักตัวเอง คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และเมื่อเราเนี่ยรู้สึกแบบนั้นได้นะคะ เราจะดึงดูดความรักดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทนอยู่กับคนที่เขาเนี่ยไม่เห็นคุณมีตัวตนในชีวิตของเขารู้เขาเลยปฏิบัติกับคุณแบบไม่แยแสเพิกเฉยอะไรแบบนี้ ใจคุณจะหดหู่ ใจคุณจะมีแต่ความทุกข์ความเศร้า ความรักเนี่ยก็ไม่สามารถเติมเต็มได้ เพราะไม่รักตัวเองแต่รักเขามากกว่าทำให้คุณเนี่ยไม่เจอความสุขสักทีดังนั้นตัดได้ตัดนะคะ เลิกลาจากคนแบบนี้แล้วคุณจะพบเจอว่าอุ๊ยทำไมในโลกใบนี้มีผู้หญิงหรือผู้ชายอีกมากมายที่เขาเนี่ยยังคงรักฉันนะคะ และนี่ก็คือนะคะวิธีปฏิบัติเมื่อใครบางคนเขาเห็นคุณไม่มีอะไรสำหรับเขา ลองทำตามข้อที่คุณนุชพูดมานะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า ฉันเนี่ยก็เป็นผู้ชนะ ฉันเป็นของที่ล้ำค่า ฉันสามารถเลือกคนรักได้ ลองทำดูนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ